อ๋อ
รังสิตท่าน้ำศรีอยุธยาอะไรพวกนี้นะฮะ
อ๋อ
นักศึกษาก็ไปเช็คจากเว็บมหาลัยก็จะรู้ว่ามันมีเส้นไหนบ้างที่เขาจะขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมาขึ้นที่หัวหมากที่เดียว
อ่า
นะตารางเวลาก็จะขึ้นบอกเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆ
ครับ
เราโชคดีที่เรามีคลองสาธารณะอยู่สองด้านด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยนะก็ยังมีการสัญจรทางน้ำอยู่บ้างนะครับ
นี่มันจะใช้เป็นพื้นที่ทดลองอะไร
อันนี้เป็นพื้นที่ที่ตอนนี้เราใช้ในการ ปลูกป่าชั่วคราวเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็เดี๋ยว ถ้าไม่เปลี่ยนแผนตรงนี้เนี่ยในอนาคตอาจจะสร้างเป็นโรงพยาบาลแห่งเล็กขึ้นมา เพราะตึกข้างหน้าเนี่ยจะเป็นวิทยาลัยแพทย์
อ๋อ
คณะแพทยศาสตร์ที่จะเปิดในมิถุนายนหน้า
ครับ
ถัดจากตึกคณะแพทย์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับตอนนี้เรารวมสองคณะมันเป็น